สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดออมสุชาพูดแล้วนิสัยที่แท้จริงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเลิกเบลล่าจากกรณีที่ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่อมาในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพกำลังสวมแหวนให้กับวิกกี้แฟนสาวด้วยขณะที่ออมสุชาที่เคยร่วมงานกับเวียร์ ศุกลวัฒน์เธอได้ไลฟ์สดเมาท์มอยกับแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมที่มีบางช่วงบางตอนได้ตอบแฟนคลับจากการถูกขอให้รีวิวเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศโดยเธอเผยว่าตอนแรกก็ไปออดิชั่นไม่รู้ว่าพระเอกคือใครพอรู้ว่าได้รับก็มารู้ว่าเล่นกับพี่เวียร์ก็ทำตกใจรู้สึกว่าพี่เวียร์ก็ทำตกใจรู้สึกว่าพี่เวียร์ห่างไกลที่เราจะได้เล่นกับเขาดีใจมากเขาเป็นนักแสดงตัวท็อปเลยนะพี่เวียร์เขาเล่นดีมากทั้งละครและหนังและเราก็อยากจะเล่นกับคนที่มีความสามารถมุมเก่งของเขาทุกคนก็รู้ไปแล้วเนอะแต่อีกด้านคือเป็นคนแบบนี้เหรอเขามาเบอร์นี้เหรออะไรแบบนี้ก็คือชอบแกล้งออมชอบขิงออมมากเช่นออมออมเขาชมพี่ว่าว่าเก่งมากเขาชมแกบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ็บอะหรือพี่เวียร์พูดว่าเฮ้ยออมพี่ดูตัดแล้วนะออมดูยังอะเราก็ตอบกลับไปจริงอะทำไมออมไม่ได้ดูท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ